Easycard บริการเติมเงินราคาถูก เติมแบบอัตโนมัติเองได้ผ่านทางหน้าเว็บตลอด 24 ชั่วโมง ง่ายๆเพียงแค่ใช้บริการผ่านเว็บไซต์ Easycard Game Top Up กดเข้าสู่ระบบ สามารถล็อกอินได้เลยผ่านทาง Facebook เลือกเกมออนไลน์ที่เราต้องการจะเติม ใส่เลข UID เลือกเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการจะเติม กดยืนยันการเติมเพื่อชำระเงิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เติมสะดวกบริการดีบริการไว ปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ต้อง Easycard ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
これでは。これでは。
韻を踏んでいないな。